สวัสดีค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูจะเฉลยเนาะใบงานของพวกเรานะคะ เพราะว่าอาจจะมี บางหัวข้อเนาะอย่างเช่นหัวข้อแรกเนี่ยภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะทำการ เฉลยให้กับเราเพื่อว่าอาทิตย์หน้านะคะจะได้เอามาส่งครูได้เนาะทีนี้ มามาตรงที่ใบงานของวิชาการงานนะคะ ข้อแรกเนาะ ข้อแรกเนี่ยครูให้เราดูรูปภาพนะคะ ให้เราดูรูปภาพว่า รูปภาพที่ครูให้มาเนี่ยเป็นรูปเป็นภาพอะไร แล้วก็ให้เขียนชื่อดอกไม้ลงไปนะคะ แล้วก็เขียนประโยชน์ว่าทำไมเราต้องปลูก ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ไม้ดอกชนิดนี้นะ ทีนี้ ภาพแรกเนี่ยใน ในใบงานของเราเนี่ยครูอัดเป็นสำเนา ฉะนั้นเนี่ยการโลนิวเนี่ยมันอาจจะทำให้ ภาพไม่ชัดเนาะ แต่ถ้าครูถ่ายเป็น วิดีโอหรือว่าเป็นคลิปความรู้เนี่ยมันจะชัดมากขึ้น ตรงนี้ลูกก็จะได้มองเห็นว่าเป็นชื่อ ไม้ดอกคุณนายตื่นสายเนาะ ทีนี้เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่ ยังไม่ได้ทำนะคะ ลูกก็ทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คุณนายตื่นสายเนาะลูกเนาะ คุณนายตื่นสายนะคะ แล้วก็ อ่าโอเค แล้วก็ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ซึ่งครูก็บอกไปแล้วว่าประโยชน์ของมันนั้น ใช้อะไรคะ เพื่อสร้างความ เนาะ เพื่อสร้างความ สวยงาม อ่าเพื่อสร้างความสวยงามนะคะ อ่าเพื่อสร้างความสวยงาม ฉะนั้นลูกก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เพื่อสร้างความสวยงามเนาะ อ่าต่อไป อ่าไม้ประดับชนิดที่สองนะ ถ้าเป็นภาพแบบนี้อาจจะชัดแล้วก็ลูกก็จะมองเห็นได้นะคะ มันคือสะอะไรคะ สับปะรดสีนะคะ รูปภาพนี้เป็นไม้ประดับประเภทสับปะรดสีนะคะสะ สับปะรด สีนะคะ อ่า แล้วก็ประโยชน์ของสับปะรดสีที่เรา ปลูกเนี่ยก็เพื่อสร้างความ สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ สร้างความสวยงามเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยครูให้พวกเราเปรียบเทียบ ความเหมือนและความต่างเนาะ ความเหมือนและความต่าง ความเหมือนและความต่างของไม้ดอกไม้ประดับ มามาดูกันนะคะ ความเหมือนและความต่างของไม้ดอกไม้ประดับเนาะ คือเอาไว้เพื่อสร้างความสวยงามนะคะ เราจะมาตอบตรงกลางก่อนเนาะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อสร้าง อ่า อ่า โทษที เพื่อสร้าง ความ สวยงาม นะคะ แล้วก็บรรทัดข้างล่าง เพื่อใช้ ในพิธี นะคะ ในพิธีกรรม ต่างๆ เนาะ หรือนะคะ ด้านล่างอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ หรือ ในโอกาส ในโอกาสต่างๆ นะคะ ตรงนี้ลูกสามารถตอบคำถามที่ครูตอบได้แล้วนะคะ เพราะความเหมือนของมันก็คือสร้างความสวยงาม ประดับประดาอาคารและสถานที่ แล้วก็ยังใช้อะไรคะ ใช้เพื่อประดับ พิธีกรรม พิธีไหว้ครู พิธีขึ้นบ้านใหม่ พิธีเสนอรายชื่อ ปักฉิม มหก เนาะ อ่า ส่วนความ แตกต่างของไม้ดอก ไม้ดอกนะคะ เป็นชนิดดอก ฉะนั้นเราก็จะพิมพ์ไปเลยนะคะว่าเป็นชนิด เนาะ ชนิดดอก อ่า ชนิดดอกนะคะ ส่วนไม้ประดับเราก็จะพิมพ์ลงไปเลยนะคะว่าเป็น พืชชนิดเนาะ อ่า พืชชนิด พืชชนิด ใบ อ่า พืชชนิดใบ หรือ ลำต้น ที่มี สี อ่า ที่มีสีสัน อ่า สวยงาม นะคะ สวยงาม อ่า นะคะ ทีนี้ลูกก็จะตอบได้แล้วเนาะ ฉะนั้นความเหมือนและความต่าง อ่า เราได้แล้วนะคะ แล้วก็ ไม้ดอกชนิดพืช ที่เป็นดอกนะคะ ส่วนไม้ประดับก็เป็นชนิดใบ ลำต้นที่มีสีสันที่สวยงามนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สามเนาะ ข้อที่สามเนี่ย ครูให้พวกเราสำรวจนะคะ สำรวจไม้ดอกไม้ประดับบริเวณบ้านหรือชุมชน จากนั้นก็บันทึก ข้อมูลลงให้มากที่สุดนะคะ เช่น ช่องแรก ชื่อไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่บริเวณบ้านของเรานะคะ ถ้าหากว่าที่บ้านของเรานะคะ นักเรียนอาจจะไม่มีไม้ไม้ประดับบ้าน อาจจะไม่มีพวกไม้ดอกเลยนะคะ อาจจะไม่มีไม้ประดับเลยนะคะ ฉะนั้นครูให้พวกเรานึกถึงบริเวณหอพักแล้วกันนะคะ บริเวณหอพักของหอหญิงนะคะ ฉะนั้นบริเวณบ้านให้ลูกนึกถึงบริเวณหอพักหญิงประถมนะคะ หอพักชายประถม ว่ามีไม้ดอกไม้ชนิดใดบ้าง เราก็จะมาใส่ลงไปนะคะ ที่ประถมนะคะ จะมีพวก ดอกค่ะ ดอกลีลา ลีลาวดีนะคะ ที่ครูมองเห็นนะ แล้วก็ยังมี คุณนายตื่นสายที่อยู่หน้าบ้าน ครูบัวเรียมนะคะ คุณนายตื่นสาย นะ แล้วก็ครูก็ยังมองเห็น เฟื่องฟ้าเนาะ เฟื่องฟ้า อ่า เฟื่องฟ้า แล้วก็ยังคงเห็น บอนสีที่อยู่หน้าโบสถ์ โบสถ์ประถมของเราเนาะ บอนสี อืม ครูเห็นบอนสีนะคะ แล้วก็ครูก็ยังคงเห็นอะไรคะ ดอกฝ้ายนะคะ อ่า ครูเห็นดอกฝ้ายอยู่หน้าบ้านครูบัวเนาะ ดอกฝ้ายนะคะ ดอกฝ้ายที่เป็นสีขาวสีชมพูนะคะ ดอกฝ้าย พร้อมกับครูก็ยังเห็น สาวน้อยประแป้งนะคะ สาวน้อย ประแป้ง เนาะ สาวน้อยประแป้ง แล้วก็ยังคงมี ดอกบาน อืม บานไม่รู้ รวยนะคะ ยังมีดอกบานไม่รู้รวย เนาะ แล้วก็มี มี มี มีหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เหลือดอกอะไรคะที่เรามองเห็นอีก ดอกดาวกระจาย อ่า ดาวกระจาย นะคะ ดาวกระจาย แล้วยังเห็นอะไรอีกคะ ยังเห็นต้นไม้ยืนต้นอีก ไม่ว่าจะเป็นมะขามใช่ไหมคะ ขนุนเนาะ แต่ เราจะบันทึกเฉพาะไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ ทีนี้มาด้านซ้ายบ้างนะ ด้านซ้ายเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีอยู่รอบๆชุมชนนะคะ ครูคิดว่าชุมชนเนี่ยมันอาจจะกว้างสำหรับนักเรียนนะคะ ฉะนั้นนักเรียนอาจจะสำรวจไม่ทั่วถึง ครูเลยให้พวกเรานั้นนะคะ ให้สำรวจโรงเรียนหรือบริเวณโรงเรียนว่ามีไม้ดอกไม้ประดับอะไรบ้าง เราก็จะใส่ชื่อลงไป เช่นที่ครูเห็นเลยนะคะ ก็คือลีลาวดีนี่มีทั่วเลยนะคะ โรงเรียนเชียงใหม่มัธยมนะคะ ลีลาวดีคุณนายตื่นสายเนาะ อ่า ครูเห็นคุณนายตื่นสาย นะคะ ตามถนนที่มาแถวสหกรณ์นะคะ แล้วก็ ครูก็ยังเห็นเฟื่องฟ้านะคะ อ่า ครูเห็นเฟื่องฟ้าเนี่ยอยู่บริเวณ อ่า อ่า โทษทีนะคะ อยู่บริเวณอะไรคะ บริเวณอาคารฝั่งประถมนะคะ เห็นเฟื่องฟ้าอยู่บริเวณฝั่งประถมเนาะ เฟื่องฟ้า ยังมีอะไรอีกคะ ดอกดาวกระจายนะคะ ดาวกระจาย อ่า กระจายนี่ครูเห็นเยอะนะคะ เพราะว่าลุงนงปลูกบริเวณโรงเรียนเราเยอะนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ ดอกบานชื่นนะคะ บานชื่น บานชื่นอยู่บริเวณ จุดคัดกรองนะคะ แล้วก็ยังมีต้นอะไรอีกคะ ที่เรามองเห็นอยู่ ดอกอะไรคะ ราชพฤกษ์ อ่า ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์นี่ครูเห็น บริเวณโรงเรียนเรานี่เยอะมากนะคะ อยู่ตามริมถนนที่ขึ้นมาฝั่งโบสถ์มัธยมนะ อ่า อันนี้คร่าวๆนะคะ ที่เราพอสำรวจได้ว่าบริเวณชุมชนก็คือ บริเวณโรงเรียนเชียงใหม่มัธยมมีไม้ดอกไม้ประดับอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เขียนตามครูเลยนะคะ ทีนี้เราจะลงมาที่ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ครูบอกว่าให้พวกเรานะ ถ้านักเรียนต้องการจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับในบริเวณบ้าน จะเลือกปลูกไม้ดอกไม้ประดับชนิดใด เราก็เลือกมาสักหัวข้อหนึ่งเนาะ เอาครูยกตัวอย่างเช่น อ่า คุณนายเนาะ คุณนายตื่นสายแล้วกัน อ่า คุณนายตื่นสายแล้วกันง่ายนะคะ แล้วข้อที่สองบอกว่าอะไรคะ บอก อ่า ข้อที่ห้าไม่ใช่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่ห้าบอกว่า เพราะเหตุใดจึงเลือกปลูกไม้ดอกไม้ประดับชนิดนี้นะคะ ก็ทำไมเราถึงเลือกนะคะ เพราะว่าสร้างความสวยงามเนาะ เพื่อ สร้าง อ่าเพื่อประเพื่อความสวยงามดีกว่าเนาะเพื่อความสวยงามนะคะ ในบริเวณ อ่าบริเวณบ้านเนาะในบริเวณบ้าน นะคะครูก็จะตอบไปแบบนี้ ข้อที่หกบอกว่าจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับบริเวณใด ของบ้านก็แล้วแต่ว่าลูกจะปลูกเช่น ลูกจะปลูกหน้าบ้านเนาะหลังบ้าน บริเวณบ้านหรือละแวกบ้านเนาะก็แล้วแต่ลูกเลือกก็ใส่ลงไปเลยนะคะของครูครูอยากจะปลูกหน้าบ้านนะครูก็จะใส่คำว่า หน้าบ้านลงไป นะคะ อ่าหน้าบ้านนะคะ อ่าก็ลูกก็ใส่ลงไปเนาะบริเวณหน้าบ้านของครูนะคะ ทีนี้ข้อที่เจ็ดนะให้นักเรียนอ่านคำที่กำหนดให้เนาะจากนั้นทำเครื่องหมายถูก หรือผิดลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อความที่ครูให้มาก็จะมีนะคะ ให้เราอ่านข้อความนะคะว่าเป็น ข้อความใดที่ตรงกับการดูแลเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการงานเกษตรแล้วถูกวิธี ก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าข้อความใดผิดก็ให้กากาบาทนะคะลงในช่อง รูปดาวนะคะ อ่าข้อแรกบอกว่าสายยางใช้รดน้ำต้นไม้ที่ปลูกใส่กระถาง อ่าอันนี้นะคะ อันนี้ถูกต้องเนาะครูก็จะใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ รดข้อที่สองนะคะบัวรดน้ำใช้แล้วควรล้างให้สะอาดคว่ำให้แห้งข้อนี้ก็ถูกนะคะ เนาะครูก็ถูกต้องครูก็จะเช็คถูกนะคะข้อที่สามบอกว่า สู่อ่า ซ่อมพรวนเนาะใช้ขุดหลุมเล็กๆเพื่อปลูกพืชในกระถาง อ่าช้อน มันจะมีช้อนปลูกใช่ไหมคะแล้วก็ ซ่อมพรวนซ่อมพรวนเนี่ยจะห่างๆเหมือนนิ้วนิ้วมือของเรานะคะ ใช้ขุดหลุมเล็กๆเพื่อปลูกพืชในกระถางข้อนี้ก็ถูกนะคะฉะนั้นครูก็จะใช้เครื่องหมายถูกเนาะต่อไปข้อถัดมา หลังจากใช้เสียมแล้วควรล้างคราบดินให้หมดเช็ดให้แห้งทาน้ำมัน กันสนิมส่วนที่เป็นโลหะถูกไหมคะอันนี้ก็ถูกต้องนะคะเป็นการดูแลรักษาเสียมของเราไม่ให้ขึ้นสนิมแล้วใช้การใช้งานได้นานนะคะครูก็จะทำเครื่องหมายถูกเอาไว้นะคะข้อถัดมานะคะบอกว่าช้อนปลูกใช้สำหรับขุดหลุมเพื่อปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ ต้นไม้ขนาดใหญ่ อ่าอันนี้ถูกหรือผิดคะ ผิดเนาะช้อนปลูกเอาไว้ พรวนดินให้ สุยให้ ยุ่ย เนาะไม่ให้แน่นนะคะไม่ใช่ไปขุดหลุมนะคะฉะนั้น ข้อนี้ครูจะกากบาทผิดนะคะอันนี้ ลูกสามารถทำตามของครูได้เลยนะทีนี้ข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดครูให้นักเรียน วาดภาพตามจินตนาการพร้อมตั้งชื่อไม้ดอกไม้ประดับมาหนึ่งอย่างจากนั้นให้เขียนแผนผังการดูแลรักษานะคะ ข้างบนนี้นะ ถ้าสมมุติว่าลูกจะเลือกไม้ดอกหรือไม้ประดับชนิดใดก็ได้นะคะก็เขียนชื่อลงไปสมมุติว่าครูจะเลือกอาบอนสี อ่าสมมุติว่าบอนสีเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ประดับนะคะแต่ว่า เราต้องการรดน้ำ เพื่อให้มันโตเป็นต้นไม้ที่อยู่ตามธรรมชาติแล้วเอามาปลูกในบ้านเพื่อสร้างความสวยงามเนาะถ้าถ้าสมมุติว่าครูเลือกบอน อ่าบอนสีนะคะ อ่าบอนสีไม้ประดับนะคะบอนสีนะทีนี้ ตรงนี้นะคะตรงนี้ลูกสามารถที่จะวาดเนาะลูกสามารถที่จะวาดภาพนะคะลูกวาดภาพตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ว่ากรณีนี้ครูก็จะไม่วาดภาพให้นะคะหลังจากที่ลูกวาดภาพบอนสีระบายสีให้สวยงามแล้วนะคะลูกก็ลงมาด้านล่างนะคะลงมาด้านล่างเพื่อตอบคำถามต่อไปนี้นะคะหลังจากที่เราวาดภาพตรงนี้นะตรงบริเวณนี้นะคะเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะไปดูว่าบอนสีมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วระบายตามสีนะคะจากนั้นให้มาตอบคำถามนะคะด้านล่าง ให้นักเรียนเขียนรายละเอียดวิธีการดูแลนะคะมาตามแผนผัง ต่อไปนี้นะคะอันนี้วิธีนะคะดูจากตัวเลือกข้างบนนะคะว่าเราเลือก ชนิดไม้ใดนะคะแล้วก็ ให้มาพิมพ์ที่นี่นะคะทีนี้บอนสีของครูนะคะครูก็จะพิมพ์ไปเลยว่าวิธีของการดูแลของครูเนี่ยหนึ่งก็คือ รดน้ำเช้าเย็นเนาะครูจะใช้คำว่ารดน้ำ อ่ารดน้ำเช้า เย็นนะคะ อ่าครูก็จะพิมพ์คำว่ารดน้ำเช้าเย็นเนาะ อีกช่องหนึ่งครูก็จะพิมพ์คำว่าการดูแลของครูนะคะครูก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ย อืมใส่ปุ๋ยหมัก เนาะใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก นะคะปุ๋ยคอก อ่า ทุก อ่า ทุก สัปดาห์ เนาะ สัปดาห์ ทุกสัปดาห์ เนาะแล้วก็สัปดาห์ ละ สัปดาห์ละ เล็กน้อย นะคะครูจะใส่ไม่เยอะ อ่าเล็กน้อยเพื่อให้สามารถเลี้ยงบอนสีของครูได้เท่านั้นนะคะ ช่องถัดมานะคะครูก็ จะพิมพ์การดูแลรักษาของครูเมื่อครูใส่ปุ๋ยเนาะปุ๋ยไปแล้วจากนั้นครูก็ จะทำการ อะไรคะกำจัด วัชพืช อ่ากำจัดวัชพืช นะคะ เนาะ กำจัดแมลง อ่าแมลง นะคะแล้ววิธีถัดไปของครูนะคะยังเหลืออีกช่องหนึ่งเนาะวิธีถัดมาของการดูแลของครูก็คือ อ่า นำมา ตาก แดด บ้าง บางครั้ง บางครั้ง นะคะ บางครั้ง เนาะเพราะ เนื่องจากว่า บอนสีเนี่ยเขาจะต้อง ได้รับแสงแดดนะคะที่เพียงพอนะเขาต้องได้รับแสงแดดที่เพียงพอเนาะถึงจะสามารถ ถึงจะสามารถ เติบโตได้นะคะแต่ถ้าบางชนิดอย่างเช่น เฟื่องฟ้าราชพฤกษ์คุณนายตื่นสายนะคะมันก็อยู่ท่ามกลางแดดอยู่แล้วนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องนำมาตากแดดนะคะ แต่ของครูเนี่ยเป็นบอนสีฉะนั้นครูอาจจะต้องนำมาตากแดดบ้างในบางครั้ง สักสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งเนาะ แล้วช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้าย เราอาจจะใส่ก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้ถ้าวิธีการของเรา เสร็จแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าวิธีการของเรายังไม่เสร็จเราจำเป็นต้องใส่ลงไปนะคะ อย่างของครูเนี่ย อาจจะวิธีของการดูแลรักษาเนี่ย นะคะ อาจจะมีไม่เยอะแต่นะคะของครูมีครบห้าขั้นตอนเพราะว่าบอนสีเมื่อเรารดน้ำไปเยอะๆมันจะเกิดการแน่นของเนื้อดินนะคะน้ำอาจจะดูดซึมไปไม่ได้แล้วก็ไม่ทั่วถึงนะคะฉะนั้นครูก็จะ ทำการ พรวนดินนะคะ ครูก็จะทำการพรวนดิน สัปดาห์ละ ครั้ง อ่า สัปดาห์ละครั้งนะคะ ครูก็จะพิมพ์ ครูก็จะ พิมพ์ข้อนี้ลงไปด้วย ก็คือการพรวนดินสัปดาห์ละครั้งนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูแลของครูเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นักเรียนทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าครูอยากจะให้พวกเรานั้นนะคะ เขียนด้วยตัวของเราเอง คือให้เลือกไม้ดอกไม้ชนิด ไม้ประดับชนิดที่เราชอบนะคะ ไม่ต้องตามครูก็ได้นะคะ ทีนี้ข้อสุดท้ายข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า ให้นักเรียนนะคะ อ่านคำถามพัฒนากระบวนการคิดแล้วตอบแต่ละข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเนาะ อ่า ข้อแรก ไม้บ้านที่มีไม้ดอกไม้ประดับจะทำให้ผู้อาศัย รู้สึกอย่างไรนะคะ ก็ต้องรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ อ่า สดชื่นเนาะ สดชื่น สดชื่น รู้สึกดี อ่า รู้สึกดี มีความสุขนะคะ อ่า ก็ตอบลงไปนะคะ ทีนี้ข้อที่สองบอกว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้บรรลุเป้าหมาย อ่า ถ้าสมมุติว่าพวกเราได้ ปลูกไม้ดอกหรือไม้ประดับชนิดหนึ่งเหมือนที่ครูทำคลิปเอาไว้ปลูกในกระถางปลูกจนสำเร็จเลยแล้วหลังจากนั้นออกดอกเนาะ แล้วเรารู้สึกอย่างไรนั่นแหละคือบรรลุเป้าหมายนะคะเราก็ต้องรู้สึกภูมิใจถูกไหมคะ เราจะต้องรู้สึกภูมิใจแน่นอนนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยว่า อ่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์คำว่ารู้สึกเนาะ รู้สึก ภูมิใจ อ่าสั้นๆก็ได้นะคะ ถัดมานะคะข้อถัดมามีอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับไม้ดอกไม้ประดับบ้าง ก็ครูได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะอาชีพคนขายไม้ดอกไม้ประดับ อาชีพ อะไรคะอาชีพคนจัดสวนเนาะก็เขียนไปเลยอาชีพอืม นะคะ อาชีพ คน จัดสวน นะคะ อ่าหรือถัดมาอีกนิดนึง อาชีพอะไรคะ อาชีพคนขาย ต้นไม้ อ่าอันนี้ก็ได้นะคะ เป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับเราเลย ใครที่มีใจรักในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับมากๆ มีวิธีการที่สร้างออกมาสวยงามเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ต่อไปข้อถัดมานะคะ บอกว่างานพิธีใดบ้างที่ใช้ไม้ดอกไม้ประดับในการตกแต่งให้สวยงามนะพิธีอะไรบ้างล่ะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพิธีเสนอรายชื่อใช่ไหมคะ พิธีขึ้นบ้านใหม่ พิธี งานศพ เดี๋ยวนี้เราก็ใช้กันเนาะ พิธีไหว้ครูก็มีนะคะอ้าวเราก็พิมพ์ลงไปเลย พิธีเสนอ เนาะ เสนอรายชื่อ พี่ม หกใช่ไหมคะ อ่า ถัดมาอีกนิดนึง พิธี ไหว้ครู อ่า พิธีไหว้ครู หรือถัดมาอีกนิดนึง พิธี ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมคะ อ่า ขึ้นบ้านใหม่ อืม ตอบลงไปเลยนะคะ อ่า ข้อถัดมาถ้าต้องไปเยี่ยมผู้ป่วย นักเรียนจะนำไม้ดอกไม้ประดับไปมอบให้ผู้ป่วยในรูปแบบใด เพราะเหตุใดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ เราสามารถที่จะเลือกไม้ประดับก็ได้ ไม้ดอกก็ได้ ถ้าเป็นไม้ประดับก็จะต้องเป็นไม้สิริมงคลนะคะ ถ้าเลือกเป็นไม้ดอกก็จะต้องจัดช่อให้สวยงามนะคะ เราก็จะพิมพ์ลงไปเลยว่า ไม้ดอก นะคะ ต้อง จัดช่อ ต้องจัดช่อให้ สวยงาม อ่า ให้สวยงาม หรือ ไม้ประดับ นะคะ ไม้ประดับ ควร เลือก ไม้ นะคะ สิริมงคล เนาะ อ่า นะคะ ตอบตามครูไปเลยนะคะ ข้อถัดมาการปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่ใช้พลังงานและทรัพ ทรัพยากร อ่า โทษทีนะคะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดทำได้อย่างไรนะคะ ข้อนี้การที่เราจะประหยัด พวกทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นแสงแดดเนาะ น้ำ ดิน ต้นไม้อากาศนะคะ แต่ของเราคือการประหยัดน้ำเนาะ เราก็อาจจะพิมพ์ไปว่าใช้น้ำซักผ้ารดต้นไม้ได้นะคะ พิมพ์ลงไปนะคะ ใช้น้ำ ซักผ้า รดน้ำต้นไม้เนาะช่วยประหยัดพลังงานเรื่องของพลังงานเราได้พลังงานน้ำได้นะคะและข้อสุดท้ายบอกว่าเพราะเหตุใดจึงต้องขุดพลิกหน้าดิน ผึ่งแดดไว้ก่อนปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะข้อนี้ครูก็ได้อธิบายไปแล้วในคลิปความรู้ของครูหลายรอบนะคะว่าการที่เราจะ ปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่นะคะ เราจำเป็นต้องขุดดินเพื่อผึ่งแดดฆ่าเชื้อโรคฆ่าแมลงฆ่าศัตรูพืชนะคะพิมพ์ลงไปนะคะ เพื่อเนาะเพื่อฆ่านะคะ เพื่อฆ่า วัชพืช นะคะเพื่อฆ่าวัชพืชศัตรูพืชนะคะ อ่า ศัตรูพืช แล้วก็ฆ่าแมลงนะคะ นี้ก็เป็นคำตอบนะคะในใบงานของพวกเราทั้งหมดนะคะ อันนี้จบแล้วนะคะสำหรับการทำใบงานนะคะคือเด็กบางคนอาจจะไม่ได้หยิบหนังสือกลับไปบ้านเนาะบางคนก็อาจจะหยิบกลับไปบ้างนะคะแต่บางคนก็อาจจะทำหายครูกังวลก็คือเรื่องของการทำหายนะคะทีนี้คลิปนี้ครูก็จะเฉลยให้นะคะก็ให้นักเรียนดูย้อนหลังกลับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อค่อยๆทำทีละหน้าทีละข้อให้ละเอียดนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ